หรอกนักหนักเขาจะไม่ได้ดูนะครับ ตามระเบียบราชสำนักเอามือแนบชิดลำตัวเพราะว่าการอยากที่บอกว่านวดราชสำนักจะนวดสมัยก่อนนี่คือนวดในวังใช่ไหมฮะเจ้าขุนมูลนายอะไรอย่างเงี้ย ที่อยู่ชนชั้นมันก็เลยท่ามันเลยจะสุภาพเอามือแนบชิดลำตัวพวกเราเข้ามา แต่ถ้าเราไปทำงานก็ไม่ต้องคุกเข่าอย่างนี้นะ <laughs> ก็นวดปกติแล้วแหละครับแต่มันเป็นแนวเส้นเดิมเฉยๆปลายเท้านั่งพับเพียบห่างจากผู้ป่วย1 ศอกเนี่ยประมาณ1 ศอกนะครับประมาณ1 ศอกพี่เกดคลิกสไลด์ให้หน่อยครับ ถ้าเราตัว
ดู
รีโมทอยู่ใช่ครับ
เยอะใช่ไหมคะ
ให้เดี๋ยวส่งสไลด์นี้ให้ด้วย
ค่ะ
เห็นไหมมันแค่ถือมาอยู่นะ
ปกติ
นั่งพับเพียบปลายเท้าชี้ ลงล่าง บางคนปลายเท้าชี้อยู่นี้ก็ผิดนะครับข้อสอบเขายังหักคะแนนแล้วถ้าสอบไปประกอบหักเป็น0.25อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะหักไม่เยอะหรอกเขาจะมีเกณฑ์การให้คะแนนของเขาเจ้าอยู่ การที่ปลายเท้าชี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติพระมเหสี
มันไม่ไป
มันให้เกียรติเจ้าคุณมูลนาย
ต้องหันมาให้ด้านล่าง
เดี๋ยว คลิกตามที่ท่านหมดเลย ถ่ายรูปไปด้วยก็ได้ค่อยๆคลิก
ยิ้มยิ้มหน่อยพระมเหสี
ปลายเท้าชี้ลงล่างหากผู้ป่วย1 ศอกเขามีชื่อเรียกว่าหัตถบาท หัตถบาทมีหนังสือนะครับหน้าอะไรนะ
ครับ
หนังสือไปด้วยจะบอกไม่ได้บอกหน้านะครับลืมบอกหน้าจะได้จดไปด้วยเวลาไหนมันไม่มีก็จดเพิ่มเติมเข้าไป เส้นพื้นฐาน10 แนวเส้น หน้า57ครับหน้า57เป็นนวดพื้นฐานขา ชื่อนี้พวกเราจำนะหัตถบาทนะครับถ้านั่งแบบนี้ห่างจากผู้ป่วย1 ศอกเขาเรียกว่าหัตถบาทเป็นระยะห่างระหว่างตัวคนไข้กับตัวหมอมีในข้อสอบยกระดับด้วยนะครับ เขาถามว่าในการที่เรานั่งห่างหัตถบาทเนี่ยเป็นการ นั่งเพื่ออะไรก็คือเป็นการไม่ให้ใกล้ชิดผู้ป่วยมากจนเกินไปคือระยะห่างระหว่างหมอกับผู้ป่วยนั่นเอง หัตถบาทเสร็จแล้ว หมอจับชีพจรดูลมเบื้องสูงดูลมเบื้องเอาคนไข้ถอดรองเท้าให้หน่อย
ดึงมาทาง
ดูลมเบื้องสูงกับลมเบื้องต่ำที่เราเรียนลมอะครับ ลมเบื้องสูงก็คือลมที่พัดตั้งแต่หัวใจวิ่งไปที่ตรงบริเวณนี้ตรงบริเวณข้อมือสูบฉีดเลือดแล้วก็ลมเบื้องต่ำคือลมตั้งแต่หัวใจช่วงล่างบีบลงมาที่ ปลายเท้าเขาเรียกว่าลมเบื้องต่ำมีใครจำได้อโทขมาวาตาอุทังขมาวาตาใช่ไหมครับ ลมพัดเบื้องบนก็คือหรือเบื้องสูงก็คืออุทังขมาวาตา ลมพัดลมเบื้องต่ำก็คืออัตโทขมาวาตา
อาจารย์ครับไม่ได้ไหว้ก่อนแล้วครับ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนก็ดีนะต้องไหว้มันต้องไหว้เนี่ยเขารู้แล้วเนี่ยเขาเรียน